ยังไงก็หาแฟนรวยๆให้ได้ก็แล้วกันนะ คนร้ายก็คือ คุณนั่นแหละ
สำหรับคลิปนี้ Less is More เราก็จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนากันในคดีฆาตกรรมวันวาเลนไทน์ ปริศนาของคดีนี้จะเป็นยังไง เรามาไขปริศนาคดีนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในสรุปยอดนักสืบจิ๋วโคนันซีซั่น1 EP 6 สำหรับคดีนี้นะครับ ก็เริ่มในระหว่างที่รันกับโซโนโกะกำลังเดินกลับบ้านหลังจากเลิกเรียน โซโนโกะก็ถามกับรันนะครับว่าวันวาเลนไทน์ที่จะถึงเนี้ยรันมีช็อกโกแลตที่จะให้ชายหนุ่มแล้วหรือยัง และโซโนโกะก็พูดถึงเมื่อสัปดาห์ก่อนครับที่มีสองหนุ่มดีกรีนักเรียนแพทย์เนี่ยเข้ามาจีบทั้งคู่ที่ร้านน้ำชา มีหนุ่มหล่อชื่อว่ามินาคาวะ แล้วก็หนุ่มกล้ามบึกชื่อว่ากามาสึ และโซโนโกะก็บอกนะครับว่าหนุ่มกล้ามบึกคนเนี้ยเหมาะสมกับรันมากเลยล่ะ เพราะว่าโซโนโกะเนี่ยเธอเนี่ยแอบชอบมินาคาวะอยู่นั่นเอง ทำเอารันเนี่ยมองบนเลยล่ะครับ แล้วเจ้าหนุ่มกล้ามบึกคนเนี่ยก็ตายยากจริงๆนะครับ เพราะว่าอยู่ๆเขาก็ขับรถผ่านมาแล้วก็เจอรันกับโซโนโกะพอดี แล้วก็ตัดภาพมาที่กลุ่มนักสืบเยาวชนครับ พวกเขาเนี่ยกำลังแจกใบปลิว รับจ้างสืบคดีอยู่ แม่ นี่มันวัยรุ่นสร้างตัวชัดๆเลยล่ะ แล้วโคนันก็สังเกตเห็นนะครับ ว่ารันกับโซโนโกะเนี่ยกำลังยืนคุยกับวากามัสึอยู่ ก็เลยรีบวิ่งไปแอบฟังครับ ซึ่งเหตุผลที่วากามัสึมาหารันเนี่ยก็เพื่อที่เขาเนี่ยจะชวนรันไปงานวันวาเลนไทน์ปาร์ตี้นะครับที่บ้านของมินาคาวะ ซึ่งโซโนโกะก็ตอบตกลงแทนรันอย่างไวเลยล่ะครับ และโซโนโกะเนี่ยก็ยังแซวรันอีกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่สนใจใครเลยนะ เธอเนี่ยแอบชอบชินิจิอยู่ละสิ ทำเอารันเนี่ยเขินจนเสียทรงเลยล่ะครับ วันต่อมารันก็ทำช็อกโกแลตนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาไว้ให้ใครบางคนในงาน ทำเอาโคนันคุงเนี่ยอยากรู้จนตัวสั่นเลยล่ะครับ หลังจากนั้นในระหว่างที่รันกำลังจะไปงานวาเลนไทน์ปาร์ตี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาลูกๆจะไปเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่พ่อก็จะบอกนะครับว่าเดินทางปลอดภัยนะลูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับลุงโมริเนี่ยแกเนี่ยบอกกับรันว่ายังไงก็หาแฟนรวยๆให้ได้นะลูก ต่อมาหลังจากนั้นโซโนโกะกับวากามัสึก็มารับรันที่หน้าบ้านครับ แต่ทว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยรันก็แปลกใจนะครับว่าโคนันคุงเนี่ยหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ แต่ที่ไหนได้ครับโคนันคุงเนี่ยต่อมเผือกทำงานอีกแล้วครับ แอบตามไปดูนะครับว่ารันเนี่ยจะเอาช็อกโกแลตไปให้ใคร โดยเขาเนี่ยแอบอยู่ในหลังรถ ต่อมาในงานวาเลนไทน์ปาร์ตี้ที่บ้านของมินาคาวะ ซึ่งคนในงานก็กำลังแนะนำตัวครับ โดยเริ่มที่คนแรกเนี่ยมินาคาวะ ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของบ้านนั่นเอง ต่อมาเธอคนเนี้ยชื่อว่าคาโอริ และหนุ่มหน้านิ่งคนเนี้ยชื่อว่านาโอมิจิ คนต่อมาเธอชื่อโยมิชิครับ และคนสุดท้ายเนี่ยก็คือวากามัสึหนุ่มกล้ามบึกของเรานั่นเองครับ หลังจากนั้นแม่ของมินาคาวะก็เอาอาหารมาให้ทุกคนรับประทาน แล้วก็ตัดภาพมาที่โคนันครับ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังแอบดูรันอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วก็กำลังนั่งหนาวสั่น และอยู่ๆโคนันก็จามครับ ทำให้ได้ยินไปถึงในบ้านเลยล่ะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นโคนัน ซึ่งรันเนี่ยก็ตกใจมากเลยครับว่าโคนันเนี่ยตามมาได้ยังไงเนี่ย ซึ่งทำให้ภารกิจแอบดูรันเนี่ยล้มเหลวเลยล่ะครับ ต่อมาหลังจากดื่มไปได้ไม่นานมินาคาวะก็เริ่มเมาแล้วครับซึ่งตอนเมาเนี่ยเขาเนี่ยก็ชอบวางมาดชอบดูถูกคนอื่น แล้วก็ชอบพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นครับ แล้วเขาก็ปลีกตัวออกไปสูบบุหรี่ครับ โดยมีคาโอริรีบเดินตามไปพร้อมกับช็อกโกแลตนะครับ และเธอเนี่ยก็สารภาพรักครับ ซึ่งมินาคาวะก็ปฏิเสธครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเนี่ยยังอยากเป็นเพื่อนกับเธออยู่ ซึ่งเธอก็บอกนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมินาคาวะก็ชอบโยมิชิจริงๆสินะ ซึ่งทำให้โซโนโกะที่กำลังแอบฟังอยู่เนี่ยใจสลายเลยล่ะครับ ต่อมาซูซุมุน้องชายคนเล็กของมินาคาวะ เขาก็โดนแม่ดุครับเพราะว่าเขาเนี่ยกินช็อกโกแลต ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่คาโอริอุตส่าห์ให้มาเลยนะครับแม่ หลังจากนั้น แม่ของมินาคาวะก็เอากาแฟแล้วก็ขนมเค้กมาเลี้ยงทุกคนในงานครับ และในระหว่างที่กำลังกินขนมเค้กกันอยู่เนี่ยมินาคาวะเขาก็ออกไปสูบบุหรี่ละ แต่ทว่าบุหรี่ของเขาหมดครับ และอยู่ๆนาโอมิจิ ซึ่งเขาเนี่ยก็ชอบถูกมินาคาวะบูลลี่เนี่ย เขาก็ใจดีครับยื่นบุหรี่มาให้แบบงงๆเลยล่ะ ซึ่งตอนมินาคาวะออกไปสูบบุหรี่ครับโยมิชิก็เดินตามออกไปด้วยพร้อมกับช็อกโกแลต เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้สารภาพรัก ซึ่งผ่านไปสักพักครับโยมิชิก็กรีดร้องด้วยความตกใจครับ ทุกคนในงานก็รีบวิ่งไปดูครับ แล้วก็พบว่ามินาคาวะเนี่ยนอนเสียชีวิตแบบปริศนาโดยสภาพศพของเขาเนี่ยที่มือเนี่ยยังถือบุหรี่อยู่เลยล่ะครับ หลังจากเกิดเหตุไม่นานสารวัตรเมกุเระก็มาที่เกิดเหตุครับพร้อมกับนักสืบโมเรโคโกโร ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของมินาคาวะเนี่ยก็คือเขาเนี่ยได้รับสารพิษจำพวกยาฆ่าแมลงเป็นปริมาณมาก ซึ่งผู้ต้องสงสัยอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือคุณโยมิชิ เพราะว่ามินาคาวะเนี่ยล้มลงไปหลังจากที่เขาเนี่ยกินช็อกโกแลตที่เธอให้ คนที่สองก็คือนาโอมิจิ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้บุหรี่มินาคาวะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนาโอมิจิเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ใส่ยาพิษที่ก้นกองบุหรี่เอง เพราะว่าเขาเนี่ยแค้น แค้นมานานแล้วด้วยครับที่มินาคาวะเนี่ยชอบพูดจาดูถูกเขา แล้วก็ชอบทำร้ายจิตใจคาโอริ เพราะว่าตัวนาโอมิจิเองเนี่ยเขาแอบชอบคาโอริอยู่ครับ ซึ่งโคนันก็ไม่เชื่อนะครับว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยคือนาโอมิจิ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังหาเบาะแสการเสียชีวิตอยู่โคนันก็หันไปเจอแม่ของมินาคาวะ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังล้างแก้วกาแฟอยู่ ซึ่งดูแล้วเนี่ยโคตรผิดปกติเลยล่ะครับ แล้วโคนันก็รู้แล้วล่ะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของมินาคาวะเนี่ยคืออะไร แล้วโคนันก็นึกขึ้นได้นะครับว่าดร.อากาสะเนี่ย ได้ให้สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งเขาเพิ่มมาอีกละ ก็คือเข็มยาสลบที่อยู่ในนาฬิกานั่นเอง ซึ่งโคนันก็ไม่รอช้าครับ รีบยิงยาสลบใส่นักสืบโมริจนสลบลงไป ซึ่งโคนันก็บอกกับสารวัตรเมกุเระนะครับว่านาโอมิจิเนี่ยไม่ใช่คนร้ายตัวจริง และสารวัตรก็บอกนะครับว่าจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นาโอมิจิสารภาพเองเลยนะ ซึ่งโคนันก็บอกว่าก็จริงอยู่ที่นาโอมิจิเนี่ยวางแผนฆาตกรรม แต่ว่าเขาเนี่ยพลาดครับ เพราะว่าผู้ตายเนี่ยฉีกก้นกองบุหรี่ออกก่อนที่จะสูบ ซึ่งหมายความว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้สูบส่วนที่มีพิษเข้าไปยังไงล่ะ ซึ่งคนร้ายตัวจริงก็คือ แม่ของมินาคาวะนั่นเอง วิธีการก็คือเธอเนี่ยเอายาพิษใส่ลงไปในกาแฟ ใช่ครับทุกๆคนก็กินกาแฟเหมือนกันหมด ทำไมมีแค่มินาคาวะที่เสียชีวิตอยู่แค่คนเดียวล่ะ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยใส่ยาถอนพิษไว้อยู่ในเค้กนั่นเอง เพราะว่ารู้ว่ามินาคาวะไม่ชอบกินของหวาน ยังไงยังไงเขาก็ไม่กินเค้กอย่างแน่นอน ซึ่งโคนันก็จับผิดได้ตั้งแต่เธอดุลูกที่กินช็อกโกแลต แต่ว่าเธอเนี่ยป้อนเค้กให้กับลูกกินแล้วล่ะครับ เพราะว่าซูซูมุเนี่ยแอบกินกาแฟไปด้วยยังไงล่ะ เธอก็เลยต้องป้อนเค้กเพื่อถอนพิษครับ แล้วเธอก็ยังป้ายความผิดให้กับคุณโยมิชิอีกครับ โดยการใส่ยาพิษในช็อกโกแลต แล้วก็เอาไปสลับ พอรู้ว่ามินาคาวะเนี่ยชอบคุณโยมิชิ ยังไงก็ต้องกินช็อกโกแลตที่เธอให้อย่างแน่นอน และช็อกโกแลตที่เธอแอบเปลี่ยน แล้วก็ซ่อนเอาไว้ในเสื้อเนี่ยก็เริ่มละลายและก็เลอะเสื้อเธอแล้วล่ะ และคาโอริก็บอกเองนะครับว่าที่จริงเนี่ยเธอเนี่ยคือป้าของมินาคาวะ เพราะว่าพ่อแม่จริงๆของมินาคาวะเนี่ยเสียชีวิตไป7 ปีละ สุดท้ายเธอก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดครับ ว่าสาเหตุก็คือสามีของเธอเนี่ยบริหารธุรกิจจนล้มละลาย เธอจึงต้องการมรดกของมินาคาวะนั่นเอง และทั้งหมดเนี้ยก็คือปริศนาในคดีฆาตกรรมวันวาเลนไทน์ครับ ซึ่งสำหรับคลิปถัดไป เราก็จะสรุปปริศนาในแต่ละคดีให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ